คุณเคยเดินอยู่ท่ามกลางแสงไฟนีออน ในคืนที่ฝนเพิ่งจะหยุดตกไหมครับ กลิ่นดินชื้นๆ กลิ่นถนนลาดยาง และความเงียบที่ดังที่สุดในใจ ดูภาพนี้สิครับ ผู้คนอาจจะมองว่าผมน่ากลัว หน้าขาว ปากแดง ขอบตาดำ พวกเขาเรียกผมว่าโจ้กเขน ไม่ใช่โจ๊กเกอร์แห่งก็อตแทมนะ แต่เป็นโจ้กเขนอยู่แถวสะพานบางเขน หลายคนถามผมว่า พี่เขนครับ ทำไมพี่ต้องแต่งหน้าแบบนี้ออกมาเดินพาหมาเดินเล่นตอนตีสอง คำตอบมันง่ายมากครับน้อง คือพี่ขี้เกียจล้างหน้า <laughs> ล้อเล่นครับ จริงๆ แล้วโลกใบนี้มันก็เหมือนละครโรงใหญ่ บางทีการใส่หน้ากากเดินถนน มันกลับทำให้เรารู้สึกเป็นตัวของตัวเอง มากกว่าตอนที่เราพยายามปั้นหน้ายิ้มให้เจ้านายในที่ทำงานซะอีก เราทุกคนต่างมีหน้ากากที่ต้องสวมกันทั้งนั้นแหละครับ หน้ากากคนดี หน้ากากคนเก่ง หน้ากากคนที่เข้มแข็งทั้งที่ข้างในพังยับเยิน
โปรเจกต์นี้เราต้องเตรียมข้อมูลให้ครบก่อนบ่ายสามนะคะ
เราแบกความคาดหวังของคนอื่นไว้บนบ่า จนลืมไปว่าใบหน้าที่แท้จริงของเราเป็นยังไง แต่เชื่อไหมครับ มีสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่ไม่เคยสนเลยว่า ผมจะทาแป้งหนาแค่ไหน หรือเขียนปากกว้างไปถึงรูหูหรือเปล่า เจ้านี่ไงครับ เพื่อนซี้สี่ขาของผม ผมตั้งชื่อมันว่าแบทแมน ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด โจ้กเขนเลี้ยงแบทแมน แบทแมนไม่เคยถามว่าวันนี้ผมเศร้า มันไม่สนใจว่าผมจะมีเงินในกระเป๋ากี่บาท หรือวันนี้ผมจะโดนใครด่ามา แค่ผมถือสายจูง แล้วพาออกมาเดินดมเสาไฟ สำหรับมัน ผมคือฮีโร่ ผมคือโลกทั้งใบของมัน เห็นไหมครับ ความสุขมันเรียบง่ายแค่นี้เอง แค่มีใครสักคน หรือสักตัวที่ยอมรับในแบบที่เราเป็น ไม่ว่าหน้าเราจะเละขนาดไหนก็ตาม ดังนั้น คืนนี้ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าโลกมันโหดร้าย หรือรู้สึกว่าต้องฝืนยิ้มจนปวดแก้ม ลองถอดหน้ากากที่หนักอึ้งนั้นวางลงบ้าง หรือถ้าถอดไม่ได้ ก็จงภูมิใจกับหน้ากากที่คุณเลือก แล้วเดินเชิดหน้าออกไปเดินเล่นแบบผม อย่าไปแคร์สายตาใครครับ เพราะตราบใดที่คุณยังเดินไปข้างหน้า แสงไฟข้างทางจะส่องสว่างให้คุณเสมอ และที่สำคัญอย่าลืมเก็บขี้หมาด้วยนะครับ ถ้าคุณพามันออกมาเดินเหมือนผม ถ้าคุณชอบเรื่องราวของชายหน้าขาวกับหมาชื่อแบทแมน และอยากฟังปรัชญาข้างถนนแบบนี้อีก ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจคนหน้าเละ กดแชร์ไปให้เพื่อนที่กำลังเครียด และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมโจ้กเขน ขอตัวไปล้างหน้าก่อน แป้งเริ่มเข้าตาแล้ว สวัสดีครับ
โจ้กเขนก็คน ไม่ได้ว่างเปล่า